ดูครับอุ้ยหนองจะพุ่งนะพี่ดาว อุ้ยคันมากเลยพี่ดาวนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมพบกับเรานะครับในช่องพังพี่ดาวนะครับผม สวัสดีค่ะก่อนเร็วพี่ดาว
ใจสวยเร็ว
สวัสดีแม่แม่ FC เช้าเช้านะครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้เป็นวันออกพรรษานะครับ เมื่อเช้าคนโจ้ก็ได้ไป ทำบุญตักบาตรเทโวนะครับ เมื่อเช้านะครับผม แต่วันนี้จะพาพี่ดาวนะครับไปอยู่กับ เจ๊คำหมื่นแล้วก็น้องบัวตองนะครับ อยู่ที่นูนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ดาวไปอยู่ที่นู่นนะครับ ผม เอาพี่ดาวไปถูต้นไม้บ้างนะครับ ผม แล้วก็จะได้ล้างแผลให้พี่ดาวอยู่ที่นู่นเลยนะครับ ผม ดูนะครับอุ้ยหนองออกนะครับ ผมนี่พี่ดาวเพิ่งไปอาบน้ำมานะครับ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะ เอาไปเข้าหลักนะครับ อยู่ที่นูนนะครับ วันนี้ให้พี่ดาวไปถูต้นไม้บ้างนะครับ ผมเพราะว่าพี่ดาวคงจะคันนะครับ หลายวันแล้วไม่ได้ถูต้นไม้นะครับ ไป พาพี่ดาวไปเลยครับ เดี๋ยว จะพาพี่ดาวไปนะครับ ผมเดี๋ยวคนโจ้นะครับ จะขับซาเล้งนะครับ ตามหลัง พังพี่ดาวไปนะครับ แล้วก็จะไปทำแผลอยู่ที่นู่นด้วยนะครับ ผม ไปกันเลยครับ น้ำท่วมนะครับผม สงสัยรถจะไปผ่านไม่ได้ครับผม สงสัยรถจะผ่านไม่ได้นะครับผม เพราะว่าน้ำ ตอนนี้นะครับ น้ำเริ่มเข้ามา ท่วมเข้ามาในบ้านแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นน้ำประปานะครับของหมู่บ้านนะครับผม ดูครับน้ำนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ สงสัยเราต้องอ้อมไปอีก ทางหนึ่งนะครับผมเพราะว่า รถนี่ไปไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเราจะ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับแม่แม่ FC นะครับผมเดี๋ยวเราจะอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวให้พี่ดาวเดินไปฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนี้นะครับ น้ำตอนนี้เริ่ม ล้นขึ้นมามากแล้วนะครับผม ก็ต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะครับ รถอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับแม่ FC ครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าวันนี้ควานโจ้มา คนเดียวนะครับแม่ควานไม่ได้นามานะครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็กำลังขนทรายนะครับขนทรายเพื่อที่จะปิดน้ำนะครับไม่ให้เข้าไปในหมู่บ้านนะครับผม น้ำโอล้นเข้ามามากแล้วนะครับผม เนี่ยครับ บางครัวเรือนก็เอาทรายมากั้นน้ำไว้แล้วนะครับผมน้ำตอนนี้เริ่มขึ้นมามากแล้วนะครับผม ดูครับพี่ดาวเห็นหมาจะทำยังไงครับจะเตะไหม นี่ ถ้าเกิดนั่งอยู่ ถ้าเกิดหมานี่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับโดนพี่ดาวนี่นะครับเตะเลยนะครับผม พี่ดาวของเรานี่ สายดีดนะครับขาหลัง ดูครับ ดูบั้นท้ายของพี่ดาวนะครับผม แผลนี้เวลามองอย่างนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือก็ยังใหญ่อยู่นะครับผม นี่ครับ ดูด้านหลังนะครับแม่ FC คือจะเห็นได้ชัดเลยนะครับตรงที่พี่ดาวเป็นฝีนะครับผม หลบรถก่อนหลบรถก่อน นี่นะครับพี่ดาวของเราก็มาถึง โน่นแล้วครับถึงโน่นถึงสวนแล้วนะครับดูครับบัวตองก็สงสัยมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ กับคำหมื่นนะครับมาก่อนพี่ดาวแล้วนะครับ นู่นคำหมื่นอยู่นู่นครับผม ดูครับบัวตองมีเสียงด้วยนะครับ นี่คำหมื่นนะครับคำหมื่นทักทายพังพี่ดาวแล้วนะครับ บัวตอง อากาศร่มรื่นดีนะครับผม พี่ดาวไปขโมยอ้อย น้องหมดแล้วนะครับผม คำหมื่นเรียกพังพี่ดาวแล้วนะครับพี่ดาวเรารีบเลยนะครับรีบไปหา เจ๊คำหมื่นเลยนะครับ คำหมื่น คำหมื่นขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยเร็วคำหมื่น ดูครับ ทักทายคุยกันนะครับ กับคำหมื่นแล้วก็พังพี่ดาวนะครับ พี่ดาวของเรานี่ไปขโมยอ้อยอีกแล้วนะครับสงสัยจะห่วงกินกว่านะครับผม อากาศก็ดีนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผม ไปเอาพี่ดาวเข้าหลักเลยนะครับคนมีก นี่ครับ ผูกหลักไหนครับ ต้นลุ่งไทรบ่ ต้นใด เอาผูกต้นนั้นก็ได้เนี่ยต้นใหญ่ๆนะมีร่มนะครับมีร่มดีๆ ก็จะเอาพังพี่ดาวนะครับ ผูกไว้นี่นะครับในตอนกลางวันนะครับผม เพราะว่าเพื่อที่จะให้พี่ดาวได้ ถูต้นไม้ด้วยนะครับ นี่ครับมาถึงก็ถูเลยนะครับพังพี่ดาว สงสัยจะคันนะครับผม เพราะว่าพี่ดาวชอบถูต้นไม้มากๆเลยนะครับ เวลายิ่งโดนฝนนะครับยิ่งโดนฝน ยิ่งถูนะครับผม เพราะว่าเวลาโดนฝนจะคันยุกยิกยุกยิกนะครับในตัวนะครับผม ผูกเลยครับ เข้าหลักเลย จะได้รีบล้างแผลนะครับผม อุ้ยคันใหญ่เลยพังพี่ดาว ก็จะล้างแผลให้พี่ดาวนะครับ ในทุกๆเช้านะครับ ผมหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ ก็จะทำความสะอาดบาดแผลให้พี่ดาวแล้วก็ล้างแผลให้กับพังพี่ดาวนะครับ ผมนี่ครับ วันนี้
น้องน่าจะออกเยอะครับวันนี้
น้องออกเยอะเลยนะครับ ผม
วันนี้แผลยุบเยอะอยู่นะครับผม
แม่พี่ FC ครับผม ยุบลงยุบลงมากอยู่นะครับ วันนี้เนาะ
เพราะว่าพี่ดาวนอนฝั่งนี้
ดูครับอุ้ยหนองจะพุ่งนะพี่ดาวอุ้ยคันมากเลยพี่ดาวนะครับ ผมอุ้ยพี่ดาวดูครับพี่ดาวโดนหนองแล้วนะ
ออก <laughs> น้องออกแถบเลยเต็มเลย นี่แบบ
หนองแทบพุ่งนะครับผม
นี่
อุ้ยพี่ดาว
น้องเต็มเลยนี่ ถอยมาถอย ถอย
ไปแล้วนะครับผม
ไม่ใช่นั่นถอยมา
เห็นกอไผ่กอไผ่ไม่มีใบหรอกพี่ดาว
ถอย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 
จะกินอะไรนะ
รุน ถอยมาถอยถอยมาถอย ถอย
เมื่อกี้นะครับดูครับหนองนี่ติดต้นไม้เลยนะครับผม
ถอย ถอย
หนองแทบพุ่งนะครับเมื่อกี้เดี๋ยวคนเมฆนะครับ จะเอาเข้าหลักนะครับ ผมแล้วก็จะได้ล้างแผลให้กับพังพี่ดาวนะครับ ผม ก็วันนี้นะครับ พังพี่ดาวก็มาอยู่กับเจ๊คำหมื่นนะครับ เจ๊คำหมื่นแล้วก็ น้องบัวตองนะครับ น้องบัวตองวันนี้นะครับ ผม อากาศก็ร่มรื่นดีนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายมากนะครับ พี่ดาวก็จะได้ถูต้นไม้ด้วยนะครับ ผมว่าก็ไม่ได้ถูต้นไม้มาหลายวันแล้วนะครับ ผมพี่ดาวคงจะคันหน้าดูนะครับ ผมนี่นะครับ ผม ก็ในวันนี้นะครับคนจู้ก็ต้องขอลาแม่แม่ FC ไปก่อนนะครับ ผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับแม่แม่ FC นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ผมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังพี่ดาวด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้คนจู้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแม่แม่ FC ครับผมสวัสดีครับ